สบายดีสบายดีเนาะ FC ทุกๆคนเนาะนี่ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรคือเก่าคือเดิมละกะ
น้องต้อยเด้อ
น้องต้อยเด้อน้องต้อยคนงามมื้อนี้สาวแพรก็ได้มีโอกาสเนาะมาสัมภาษณ์น้องต้อยคือเก่าทุกคนเพราะว่า เนื่องจากว่าสาวแพรกับน้องต้อยพากันอยู่บ้านเฮ็ดงานเนาะอยู่บ้าน น้องต้อยกับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้อยู่กับพี่แพรเนาะก็เลยสิมา ขอสัมภาษณ์น้องต้อยเกี่ยวกับการทำงานว่า ได้มาอยู่นี่บ่อนนี่นี่เป็นจังได เฮ็ดงานลงโตหรือยังเนาะอิหยังกะสิได้มาถามน้องต้อยเนาะทุกคนเนาะอะถามน้องต้อยก่อนอันดับแรกสะแพรก็สิถาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยขยับเข้ามาคือมันกล่องมันคือใหญ่แหละ
เออมันใหญ่บ่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่นี่ จะถามน้องต้อยเลยว่าก่อนที่ถามเนาะทุกคนสะแพรก็สิขอบอกไปก่อนเนาะอาจสิสัมภาษณ์ไปนำสัมภาษณ์น้องต้อยไปนำแล้วก็สิขอกินสมไปนำเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่า อยากกินสมแห้งเนาะทุกคนเนาะอยากนอนเนาะ เมื่อคืนนี้พากันเบิงหนังก็เดินพากันนอนดึกแหน่จักหน่อยทุกคนเอ้ย แล้วก็เฮ็ดเวียกเนาะจัดเสื้อผ้าน้องเนาะแล้วก็จัดบ้านอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เริ่มแบบบ่มีเวลาพักผ่อนเนาะเพราะว่า อันนั้นนำเฮาบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะต่างคนต่างบ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะพอได้มาอยู่ก็เลยแบบว่าก็เลยจัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะในบ้านเพราะว่ามันจะได้ดูแบบสะอาดสะอ้างเนาะทุกคนในบ้านเนาะบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของน้องหรือว่าเป็นเกี่ยวกับงานเนาะเฮาก็พากันจัดเนาะให้มันเรียบร้อยมื้อนี้เนาะทุกคนก็เลยว่างแล้วก็พากันมานั่งกินส้มในระหว่างที่เฮานั่งกินส้มพักเที่ยงจักหน่อยก็เด้อสิขอสัมภาษณ์น้องต้อยเนาะเพราะว่า FC ของสะแพนอยากรู้ว่าเป็นจังใดน้องต้อยในการเฮ็ดงานว่าชินกับการทำงานหรือยังแบบว่าลงโตหรือยังเนาะทุกคนอ่ะน้องต้อยอ่ะ
ก็โอเคแล้วพี่น้องเหลือแต่
โอเคแล้วเว้าดังๆเลยเด้อแป๊บนึงทุกคนเด้อ
อืม
แม่จะว่าบ่ค่อยได้ใส่ไมค์อ่ะโอเคเนาะ
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเรื่อยๆก็
เฮ็ดเรื่อยๆ
ทำงานบ้านก็ทำมาแต่โดนแล้วก็บ่ได้สอนหยังหลายมีแต่กับข้าวที่ว่า
ก็บ่ได้ บ่ได้สอนหยังหลาย
ก็สอนอยู่
อ้าวเว้าต่อเลย
อืม ก็
เป็นจังได
เป็นจั่งใดก็โอเคพี่น้อง
ลงโตไว้แท้เนาะ แบบโอเคเลยบ่ผ่านเลยบ่งานนี่บ่มีปัญหาหยังเลยเนาะ
บ่ถึงกับผ่านก็ยังมีแบบพยายามเฮ็ดตลอดอยู่ว่าเฮ็ดแบบใดบ้านนี้ไปเฮ็ดจั่งใดแบบนี้แต่ละบ้านมันบ่เหมือนกัน
ได้เฮ็ดงานบ่เนี่ยรู้สึกว่าโอเคเบิดทุกอย่างบ่ หรือว่าแนวใด
โอเคอยู่โอเคนั่นแหละ
แล้วว่าเฮ็ดงานนี่โอเคลงโตบ่ คิดว่าสบายเลยเนาะ
อืม สบายมันก็โอเคแหละค่ะพี่น้อง
โอเค โอเคหยังไงล่ะโอเค
โอเคก็คือเฮ็ดก็ช่วยกันหลายคนนั่นแหละก็บ่ได้เมื่อยปานใดอืม มีแต่ว่าไปเฮ็ดงานโรงงาน
อ๋อ ได้ข่าวว่าเฮ็ดงานเสริมนำนี่อ่ะ มีคนอยากฮู้ว่างานเสริมคืองานอีหยังเนาะ งานเสริมของน้องต้อยเนาะ ได้ข่าวว่า มาอยู่นำกันกับสาวแพรกับสาวโนดเนาะ แล้วก็มีงานเสริมนำทุกคน งานเสริมก็คืองานโรงงานที่บอกสาวแพรกับสาวโนดไปนั่นแหละเนาะทุกคน แล้วก็อยากฮู้ว่าเป็นจั่งใด เคยเฮ็ดงานโรงงานมาก่อนบ่ หรือว่าแนวใด
บ่เคยเฮ็ดเลย
อ๋อ บ่เคยเฮ็ดเลยแล้ว
เฮ็ด มาเมืองไทยเฮ็ดเป็นครั้งแรก เฮ็ดในโรงงานก็คือ ก็โอเค ก็เฮ็ดแบบท้าทายกับเวลา แล้วก็แข่งกับเวลาพร้อม
โอ้ ท้าทายกับเวลา แข่งกับเวลาทุกคนเนาะ
<laughs> ต้องเฮ็ดให้ไวๆอะนะ แบบเป็นคือไปสองสามมื้อ มื้อวานนี่ก็คือแบบแพ็คของ แพ็คแบบหลายๆนะพี่น้อง
โอเคบ่ เฮ็ดงานโรงงานตื่นเต้นบ่
โอเค
เป็นจั่งใดในระหว่างที่แบบว่าเฮามือใหม่กับ เว้าง่ายคือเฮาเป็นมือฝึกหัด แล้วเฮาไปพ้อคนที่แบบว่า โอ้ย เขาเป็นแบบ CEO เลยในการทำงานอีหยังประมาณนี้ พอเฮาไปพ้อแล้วเฮารู้สึกแนวใด อยากได้แบบเขาบ่ หรือว่ารู้สึกแบบจั่งใด
อ๋อ ครั้งแรกก็คือแบบค่อยๆเฮ็ดอะพี่น้อง ค่อยๆติดสติกเกอร์ก็ได้ แบบต้องแบบพิถีพิถันแหละ แต่พอเฮาเฮ็ดลื่นมือไปสักพักหนึ่งก็คือแบบเฮ็ดได้แบบบ่ถึงกับทำส่ำเขา แต่ว่าเฮ็ดไวขึ้นอะนะ
ก็เลยมีความตื่นเต้นในงานเนาะ
แม่น ตื่นเต้นแหละ แบบมันหลายพี่น้อง แบบว่าต้องเฮ็ดแบบไวๆอะนะ เพื่อว่า
กดดันบ่ กดดันบ่
กดดัน <laughs> กดดัน
กดดันแฮงบ่
คือเมื่อวานนี่แบบกดดันอีหลีเลย
โอ้ กดดันอีหลีนี่คือกดดันแนวใด กดดันอีหลีนี่
ก็คือแบบว่า คือเมื่อวานนี่เป้าของเพิ่นนะ คือแบบว่าอยากส่งของให้ออกจากโรงงานคือ 2,000 เอ้ย 20,000 ซึ่ง 20,000 นี่แค่สี่คนแพ็ค
โอ้ 20,000 ชิ้นคือสี่คนเฮ็ด
เฮาก็ต้องแบบไวๆ ทุกคนน่ะ ต้องไวอะนะ แบบบ่มีไผแบบว่าสิหยุดพักหรืออีหยังสักอย่างบ่มีเลย มีแต่ว่าธุระเข้าห้องน้ำก็คือได้ไปได้
เผาไปเผามาเนาะ แล้วกินข้าว เผาเฮ็ด เผามา เผากินเผามาเฮ็ดอีหยังประมาณนี้เลยเหรอ
กินข้าวยืนกินเลย ยืนกินในบ่อนหน้างานเลย แล้วก็เฮ็ด <laughs> เมื่อวานเนี่ย
มืออาชีพพ่อแม่พี่น้องเนาะ เก่ง
เอากับหลายคน สี่คน ห้าคน
เพราะว่าแบบเฮาต้องเร่งเนาะ
เร่ง แล้วพอตอนบ่ายก็คนส่งเข้ามาเอาก็เร่งอีก โอ้ เร่ง เร่งแบบกดดันอะ มาตามเอาของที่ว่าจะส่งไปอะนะ
สุดยอดบ่กับความตื่นเต้น
สุดยอด
คิดว่าเฮาผ่านแบบ งานแบบ ฟิตวิว
อืม
สุดฉีดแบบนี้รู้สึกแบบโอ้ยสุดยอดเลยให้รู้สึกภูมิใจในตัวเองบ่
โอ้อ๋อหลังจากเสร็จแล้วฮู้เก่งเฮาก็เก่งส่ำนี้เลยบ่
เออ
แบบนี้แหละ
โอ้พอเฮ็ดแล้วแล้วเฮาผ่านแบบเฮาเฮ็ดแบบงานส่งลูกค้าท่านเนาะแบบซอยพีเพื่อนอิหยังประมาณนี้เนาะกับ
อืม ทันเออ
แต่ว่าเฮาสิรู้สึกแบบว่า ดีใจบ่
เออดีใจแบบว่าโอ้เฮาก็เก่งเนาะว่า <laughs> เฮาก็เก่งเนาะเฮาก็เฮ็ดไวคำ
เออ นี่มันคือความภูมิใจของการทำงานของเราเนาะ
เขาได้เออ
โอ้ทุกคนเนาะกับเบื้องเล่าวก็ประมาณนี้แหละ
อืม
ก็เลยรู้สึกแบบทั้งงานโรงงานแล้วก็ทั้งงานบ้านนี่โอเคบ่
โอเค
โอเคเลยเนาะตื่นเต้นเลยเนาะ
เดี๋ยว
ก็คือกันกับสะแพรเนาะทุกคนเนาะสะแพรก็บ่เคยไป อาจสิเคยเฮ็ดงานโรงงานก็จริงแต่ว่างานโรงงานแต่ละบอนแต่ละอย่างมันก็บ่คือกันเนาะทุกคนเนาะอย่างเช่น แพ็คของยกของอหยังประมาณนี้สะแพรก็บ่เคยเฮ็ดพอไปเฮ็ดแบบอุ้ยพลังเนาะทุกคนแบบ มันแบบมันคึกคืนมันมีความสุขกับการที่เฮาได้ลองสิ่งใหม่ๆเนาะ มันอาจจะมีบางช่วงที่แบบว่าเมื่อยแต่บางช่วงมันอาจสิมีแบบตื่นเต้นแต่พอผลสุดท้ายเฮาก็สิรู้สึกว่าเฮามีความสุขแล้วก็มีความภาคภูมิใจกับงานที่เฮาเฮ็ดเนาะ
แม่น
มันสิออกมาแบบนี้ทุกคนเนาะแต่ละงานมันก็เอ้ามีผิดพลาดอยู่บ่ในการทำงานอ่ะ
มีผิด
<laughs> ประเด็นสำคัญมีผิดพลาดบ่
ทุกคน ทุกคนต้องมีการผิดพลาดอืม
ถูกต้องทุกคนต้องมีการผิดพลาดเนาะผิดพลาดแล้วรู้สึกจังได
ก็ ที่จริงมันก็บ่ได้รู้สึกจั่งใดมันเป็นแบบผิดพลาดแบบ
ผิดพลาดนี่คือผิดพลาดเนี่ยใดเล็กน้อย
เล็กน้อย ผิด เออก็คือ ด้วยความที่ว่างานมันหลายงาน
อ๋อ งานมันหลาย
ของที่แพ็กน่ะคือมันหลายมันเวลาแพ็กแพ็กแพ็กไปมันก็สิอาจหลงลืม
อืม มันเป็นแบบว่าเฮาบ่แม่นเฮาอ๋อลงลืมคือแบบว่ายกเช่นตัวอย่างงานแบบว่า200-300ชิ้นอิหยังประมาณนี้เฮาต้องมีสักชิ้นหรือสองชิ้นที่เฮาต้องหลงลืมผิดพลาดแม่นบ่
แม่น
และเพราะว่าเหตุผลที่เฮาหลงลืมนี่คือหยัง
ก็คือแบบมันหลายแล้วก็ลืม
มันหลายแหละก็บวกกับการที่ว่าเฮาต้องเร่ง
เร่งมือแล้วก็กดดันทางคนส่งเขาจะมาเอาแล้วเด้เออก็เลย
อ๋อ อ๋อ เออมันก็เลยโหมีความตื่นเต้นและมีความแบบพิสูจน์ท้าทายหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ และพอแบบผ่านจุดนั้นแล้วมันเป็นจั่งใดล่ะบัดนี้
ผ่านจุดที่ว่า
ผ่านจุดที่แบบว่าอ่ะเฮาเฮ็ดงานผิดพลาดแล้วเฮาแบบว่าประสบความสำเร็จตอนถ่ายแล้วรู้สึกดีเลยบ่
ดีก็เออโล่งไปเลยอะ
เออก็คือรู้สึกแบบว่าภูมิใจในตัวเองนำ
เออ
ที่ว่าตัวเองเฮ็ดได้อิหยังประมาณนี้บ่
แม่นถึงว่าเราจะผิดพลาดแต่ว่ามันก็บ่ได้ผิดพลาดหลาย
เอ
เราสามารถแก้ไขได้
อแล้วก็ แม่นแล้วก็มันเป็นแบบว่า เหมือนกับว่าความผิดพลาดนั้น มันเป็นความผิดพลาดที่ว่าสอนให้เฮารู้เนาะ
อืมให้เรามีสติขึ้น
มันดีเนาะ แม่นให้เฮารู้ให้เฮามีสติทุกคนเนาะเพราะว่าบ่ว่าสิเป็นไผหรือว่าบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่เนาะทุกคนล้วนแต่มีการผิดพลาดเนาะในการทำงานเนาะโดยตรงสะแพเองนะทุกคนสะแพก็มีความผิดพลาดหลายเนาะหลายคือกันแหละทุกคนแต่เฮาก็ต้องแบบเฮาก็ต้องพยายามปรับแล้วก็รู้สึกแบบว่าเก็บเกี่ยวเนาะประสบการณ์แล้วก็แบบเฮ็ดให้เฮามีสติเนาะ
อืม
แม่นคือน้องต่อยบอกเนาะทุกคนเนาะสะแพขอ อนุญาตเว้าแสกเนาะมันก็สิมีหลายคนบอกว่าตกลงแล้วสะแพรสิเป็นคนเว้าหรือสิสัมภาษณ์น้องต้อยเนาะ <laughs> ทั้งสองคนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันสันคลิปมันก็บ่ม่วนเนาะ
แม่น
น้องต้อยมีหยังอยากฝากบ่เกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับ FC ที่บอกว่าเพิ่นถามไทยว่าเป็นจังไดในการเฮ็ดงานอิหยังประมาณนี้เอาฝากเลย
ก็โอเคเด้อพี่น้องแบบว่าเฮ็ดงานก็สบายแล้วก็
อืม อืม
หมายสบายถึงว่าบ่ได้มีหยังเฮ็ดได้อะนะเพราะว่าเราก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
อืม
ก็
สบาย สบายในที่นี้คือสบายหยังสบายกายสบายใจหรือว่าสบายทั้งงานทั้งหยัง
งานก็มันมีอยู่แล้วก็คือแบบเฮ็ดได้อะนะก็คือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติ
งานก็คือสบายบ่ต้องห่วงเนาะเป็นเรื่องธรรมดาปกติ
อืม แล้วก็กายใจก็มีความสุขอยู่
<laughs> สรุปแล้วสบายทั้งกายใจเนาะ
อืม
แล้วก็ทุกอย่างวันซะเนาะ
แม่น
เอาก่อนอ่ะเป็นพี่ของน้องต่อยเนาะ ที่เป็นห่วงน้องต่อยเนาะ ที่บอกว่าถามไทยตลอดเลยว่า สะแพรเป็นจังไดน้องต่อยเนาะในการทำงานเนาะว่าเป็นจังไดมาแชร์ประสบการณ์แหน่ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่น เฮ็ดได้บ่เพิ่นโอเคบ่ผลงานเพิ่นลงโตหรือยังน้องต่อยก็มาตอบแล้วเนาะว่า แนวใด
โอเคลงโต
ลงโตรู้สึก
แม่น
สบายกายสบายใจเนาะสบายทุกอย่างแล้วก็ได้ท้าทายกับงานที่เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะ
แม่น
ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นแบบตื่นเต้นคือแบบว่าโอ้โห มีแบบขนส่งมาจี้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 โอ้ยรีบๆหน่อยนะครับรีบๆหน่อยนะคะยังประมาณนี้เนาะมันเลยแบบ รีบๆทำแล้วก็แบบ เฮาอาจสิเฮ็ดงานแบบว่องไวแล้วมันก็มีผิดพลาดหน่อยนึงแล้วก็สิมีพี่เพิ่นบอกว่าให้คำแนะนำเฮาโดยการที่แบบว่า ต้องมีสติในการทำงานมากขึ้นเนาะถามว่า ทุกคนมันมีคนหน่อยใจเนาะแต่ว่ามันก็เป็นผลดีต่อเฮาเนาะเพราะว่าแม่นทุกคน
ที่เฮาก็มี
เฮาก็เฮ็ด
ว่า มีพลัง
ให้เฮามีพลังเฮ็ดให้เฮา
ผลักดัน
มีกำลังแรงใจในการต่อสู้เฮ็ดให้เฮามีสติมากขึ้นเนาะในการทำงานเนาะอ๋อมันก็เป็นสิ่งที่ดีคือว่าเนาะ
อืม แม่น
ประมาณนั้นบ่
ประมาณนั้นแหล้ว
โอเคประมาณนั้นหรือว่าแบบนั้นเลย
ประมาณนั้น
<laughs> ประตูก้นเนาะกับบ่มีหยังหลายกับ อ่ะจบคลิปเลยน้องต่อยเอ้ย
ก็ ขอบใจ FC ทุกคนเด้อที่ถามว่าเป็นจั่งใดแล้วก็ขอให้ทุกคน FC จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อาจจะเว้าแบบตามหน้าตามหลังเพราะว่าตื่นเต้นกล้อง
<laughs> คือกันนั่นแหละ
เห็น นอกจอน่ะ เบิ่งก็บ่ได้พอเห็นตัวเองในกล้องแล้วแบบ ก็เลยเขิน
เขินความงามของตัวเองเนาะทุกคนเป็นเรื่องธรรมดาเนาะสะแพก็คือกันแหละ หมู่เฮาสองคนอาจจะอยู่กันได้บ้าๆบอๆคือกันเนาะ <laughs> โอเคจบคลิปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะจังไดกะ ขอฝากกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะน้องต้อยเนาะ ฝากกดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแพรวาวคนโกเด้อ
ไปเราพ่อแม่พี่น้องขอบใจหลายๆเนาะต้องขอบใจน้องต้อยนำเนาะที่แชร์ประสบการณ์แล้วก็สิแชร์นำกันตลอดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาอาจสิได้อยู่นำกันอีกนานเนาะ
อืม
ทุกคนไปเลยเด้อ FC เด้อขอบคุณหลายๆบ๊ายบายสบายด
ขอบคุณค่ะ
ี